ข้อความในอกัมมนิยวรรคอังคุตรนิกายเอกนิบาต ข้อ22เป็นต้นกล่าวว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมะอื่นแม้อย่างหนึ่งที่ไม่อบรมแล้วย่อมไม่ควรแก่การงานเหมือนจิต ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจิตที่ไม่อบรมแล้วไม่ควรแก่การงาน เขาบอกว่าอะไรที่มันจะกระด้างเท่าจิตไม่มีหรอกนะถ้าปล่อยถึงสิ่งที่มันหยาบคายกักขระทารุณหยาบช้าที่สุดเนี่ยนะ ไม่มีอะไรเกินจิต ถ้าไม่ฝึกเนี่ยมันหยาบถึงที่สุด ถามว่าหยาบขนาดไหนอย่างกรรมประเภทโทสะหรือประเภทปาณาติบาต ถ้าหยาบถึงที่สุดนะมันคิดให้ศูนย์ไปหมดเลยเนี่ยนะคล้ายๆกับว่าไอ้ความคิดที่เรียกว่าทำยังไงระเบิดทีเดียวให้มันตายทั้งหมดเลย อันนั้นก็เรียกว่าความคิดสายปาณาติบาตที่หยาบที่สุด ถ้าสายอทินนาทานที่มันหยาบที่สุดก็คือทำยังไงทรัพย์ในโลกเนี่ยจะเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียว เนี่ยนะก็ด้วยไม่ใช่ด้วยสุจริตธรรมนะ ด้วยทุจริตธรรม ถ้ามันหยาบที่สุดอย่างกาเมสุมิจฉาจารนี่ก็หยาบจนไม่รู้จะหยาบยังไงแล้ว มุสาวาทนี่เรียกว่าหลอกได้ โกหกปลิ้นปล้อนจน แล้วก็ถ้าหากว่าให้หลงงมงายก็หลงถึงที่สุดเหมือนกันเนี่ยนะอย่างซ่องเสพไอ้สุราเป็นต้นมากๆเนี่ยนะจิตก็กลายเป็นคนที่หลงงมงายเขลาก็เขลาถึงที่สุดจนที่เรียกว่าใช้การใช้งานอะไรไม่ได้เลย ปัญจิตนี้ถ้าไม่ฝึกไม่อบรมเนี่ยเป็นสิ่งที่หยาบที่สุดในโลกเนี่ยนะในบรรดาสิ่งที่ชั่วร้ายเลวทรามนะไม่มีอะไรชั่วเท่ากับจิตอีกแล้วแต่นี้หมายถึงจิตที่ไม่ได้รับการฝึกไม่ได้รับการอบรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราไม่เล็งเห็นธรรมะอื่นแม้อย่างหนึ่งที่อบรมแล้วย่อมควรแก่การงานเหมือนจิตดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จิตที่อบรมแล้วย่อมควรแก่การงาน ถามว่าถ้าอบรมจิต ถ้าคนที่ฝึกจิตถึงที่สุดเนี่ยขนาดไหน บอกว่าขนาดพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ชำนาญในเรื่องจิตมากกว่าสรรพสัตว์ทั้งหมดเลยเนี่ยนะ เรียกว่า พรหมเนี่ยความคิดก็สู้พระพุทธเจ้าไม่ได้ เรื่องความคิดนะเรื่องความคล่องแคล่ว ทางจิตเนี่ยพระองค์คล่องมาก โดยเฉพาะที่แสดงยมกะปาฏิหาริย์ ตรงนั้นเนี่ยจะเห็นว่าผู้ที่ฝึกจิต ถึงที่สุดเนี่ยทำได้ขนาดนั้น แม้กระทั่งตอนที่พระผู้มีพระภาคตรัสรู้เนี่ยนะขณะที่พระองค์บรรลุก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการ ฝึกจิตนั่นเองนะ ทีนี้ถ้าหากว่าไม่ฝึกจิตล่ะถ้าปล่อยความคิดล่องลอยไปเรื่อยพระองค์บอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราไม่เล็งเห็นธรรมะอื่นแม้อย่างหนึ่งที่ไม่อบรมแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิตดูก่อนภิกษุทั้งหลายจิตที่ไม่อบรมแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ เขาบอกว่าอะไรที่จะเสียหายเท่ากับการไม่ฝึกจิตไม่มีหรอกคือปล่อยปละละเลยปล่อยความคิดให้มันล่องลอยไปเรื่อยให้เป็นไปก็ดีก็ชั่วนะบอกไม่มีอะไรที่จะเสียหายเท่านี้อีกแล้วบอกบรรดาสิ่งที่เสียหายที่สุดก็คือการ ไม่อบรม ก็คือให้ความคิดมันล่องลอยเป็นไปเรื่อยปล่อยมันสุดแท้แต่อะไรมันจะเกิดเนี่ยนะ มันอยากโลภก็ให้มันโลภไปมันอยากโกรธให้มันโกรธไปมันอยากหลงให้มันหลงไปปล่อยปละละเลยเนี่ยนะก็เหมือนกับว่าซื้อรถมาก็ ไม่เอาพวงมาลัยเอาแต่คันเร่งอย่างเดียว ซื้อรถมาคันหนึ่งออกพวงมาลัยไม่ต้อง เหยียบแต่คันเร่งอย่างเดียวเอาไหม นะไม่เอาพวกที่ปล่อยความคิดก็ลักษณะนั้นนะก็แล้วแต่มันจะคิดมันจะคิดดีก็ช่างมันคิดชั่วก็ช่างมันแต่ถ้าอย่างนั้นนะโดยมากไม่ค่อยคิดดี เพราะอะไรเพราะว่าปัจจัยที่ให้เป็นอกุศล มากเหลือเกิน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราไม่เล็งเห็นธรรมะอื่นแม้อย่างหนึ่งที่อบรมแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิตดูก่อนภิกษุทั้งหลายจิตที่อบรมแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่เนี่ยนะถ้ารู้จักอบรมจิตนะประโยชน์ทั้งหลายที่ควรเกิดก็จะเกิดขึ้น จริงๆแล้วผู้ที่พ้นจากวัฏทุกข์ทั้งหลายก็คือผู้ที่อบรมจิตนั่นแหละ ถ้าอบรมจิตแล้วเป็นเหตุให้ได้ฌานทั้งหลายอบรมจิตดีแล้วทำให้ได้บรรลุมรรคทั้งหลายโสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคและอรหัตตมรรคการอบรมจิตนั่นแหละเป็นเหตุให้บรรลุเป็นพระปัจเจกบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือการอบรมจิตเพราะฉะนั้นผู้ที่อบรมจิตแล้วได้รับประโยชน์อย่างยิ่งเรียกว่าประโยชน์โลกนี้ท่านก็ได้เพราะขณะที่จิต เป็นกุศลเป็นไปกับฌานจิตขณะนั้นก็มีความสุขแล้ววิบากก็ให้ผลเป็นสุขแล้วก็เป็นฐานอย่างดีแห่งโลกุตระสุข ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมะอื่นแม้อย่างหนึ่งที่ไม่อบรมแล้วไม่ปรากฏแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิตดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จิตที่ไม่อบรมแล้วไม่ปรากฏแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ คือไม่ให้จิตปรากฏนี่ไม่ทราบเป็นยังไงอปาตุภูตังเนี่ยนะคือไม่ให้มันปรากฏ หมายถึงว่าไม่ให้กุศลจิตที่ดีๆมันเกิดขึ้นนะไม่ให้จิตที่งามที่ดีโดยเฉพาะกุศลจิตจนถึงมรรคจิตเป็นต้นไม่ให้เกิดแล้วก็ เสียหายละแบบธรรมดานะถ้าไม่ให้จิตที่เป็นไปกับทานเกิดเสียหายไหมเสียหาย ถ้าไม่ให้จิตที่เป็นไปกับศีลเกิดขึ้นก็เสียหายถ้าไม่ให้จิตเป็นไปกับสมถะวิปัสสนาเกิดขึ้นก็เสียหายถ้าไม่ให้จิตเป็นฌานก็เสียหายถ้าไม่ให้จิตเป็นไปกับมรรคจิตและผลจิตก็เสียหายเพราะฉะนั้นถ้าจิตเหล่านี้ไม่ปรากฏนี้เสียหายไอ้ปรากฏในที่นี้หมายถึงว่ามันเกิดขึ้นจริงๆดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราไม่เล็งเห็นธรรมะอื่นแม้อย่างหนึ่งที่อบรมแล้วปรากฏแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิตดูก่อนภิกษุทั้งหลายจิตที่อบรมแล้วปรากฏแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่คือถ้าอบรมจิตทำจิตให้ดีขึ้นให้เจริญขึ้นก็ประโยชน์อย่างยิ่งแหละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราไม่เล็งเห็นธรรมะอื่นแม้อย่างหนึ่งที่ไม่อบรมแล้วไม่ทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิตดูก่อนภิกษุทั้งหลายจิตที่ไม่อบรมแล้วไม่ทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่